ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะครบ 9 คืนเนาะค่ะพี่น้อง ที่เฮาจะสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็เพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ตัวเอง ให้เกิดโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเจี๊ยบกะขออนุโมทนาสาธุบุญในการสวดมนต์เจริญภาวนาเนาะค่ะ มื้อนี้ให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่มาเห็นคลิป จงมีโชคมีลาภประจำวันที่ 1 มิถุนาที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ วิดหนี้วิดสิน มีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะค่ะพี่น้อง สาธุค่ะ กะตามสัจจะที่เจี๊ยบให้ไว้กับพี่น้องเนาะค่ะพี่น้อง ว่ามื้ออื่นเจี๊ยบจะขึ้นไปสักการะบูชา แล้วก็ขอตัวเลขนำโชคนำลาภ แล้วก็แนวทางให้พี่น้องเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เจี๊ยบกะเขียนไว้แล้วเนาะค่ะ แนวทางให้พี่น้องไปซื้อหวยลอตเตอรี่เนาะค่ะ สนับสนุนรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดบ่เชื่อว่าเลขท่านปู่องค์ดำนาคราชงวดที่แล้วเข้าทั้งบนและล่าง หรือว่าปู่ยัสมัน ก็สามารถย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆเนาะค่ะ ที่ผ่านมางวดที่แล้วได้เนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดที่เพิ่งจะเห็นคลิป เจี๊ยบก็อยากบอกว่างวดนี้เจี๊ยบจะให้แนวทางเป็นงวดสุดท้ายเนาะค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบให้หวยรัฐบาลมา 14 งวด เข้า 13 งวดเนาะค่ะพี่น้อง ก็มันก็เกินไปแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเจี๊ยบจะอธิษฐานจิต ขอโชคขอลาภท่านปู่แค่ 10 งวดเนาะค่ะ แต่นี่มันก็เลยมาแล้วเนาะค่ะ งวดนี้งวดที่ 15 พี่น้องเป็นพยานเนาะค่ะพี่น้อง จะเป็นงวดสุดท้าย เจี๊ยบกะสิขอพักทำบุญหรือว่าให้หวยเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็อาจให้คือเก่าหั่นล่ะค่ะ แต่ว่าก็ขอพักเนาะ ก็ตามนั้นล่ะเนาะพี่น้อง เอาไปตัวหนึ่งก่อนเนาะพี่น้อง จะให้เป็นแบบทีละโตเนาะค่ะพี่น้อง ก็สิมีสามโตให้พี่น้องนำเนาะค่ะ อันนี้เป็นโตแรกเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบจะให้ อันนี้คือแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง แคปไว้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้โตแรกเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสามโตจะตามมาเนาะค่ะ ท้ายๆคลิป เจี๊ยบอยากบอกว่าบารมีท่านปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ใดเป็นลูกหลานนาคราช หรือว่าติดตามเจี๊ยบตั้งแต่แรกก็น่าสิรู้ว่าเจี๊ยบนับถือท่านปู่องค์ดำแสนสิริจันทราเนาะค่ะ สูงสุดเนาะค่ะพี่น้อง คือแบบจั่งใดดีอะ จากคนที่ลำบากเนาะค่ะพี่น้อง ยามเจี๊ยบขัดสนเรื่องการเงินโน่นนี่นั่น เจี๊ยบเป็นคนที่เพิ่งไผบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบกะตั้งจิตอธิษฐานขอท่านปู่ เจี๊ยบกะได้เรื่อยๆเนาะค่ะ ก็บ่ได้อดบ่ได้อยาก กะมีเงินแบบหมุนมือ หรือว่ามีเงินให้พ่อให้แม่เนาะค่ะ อันนี้คือความศรัทธาของเฮา ผู้ใดบ่เชื่อกะ หรือว่าบ่มักกะเลื่อนผ่านเนาะค่ะ บ่ต้องคอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้อง คอมเมนต์บ่ดีมันก็เกิดกรรมแก่เจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง การที่คนเฮาจะมีโชคมีลาภเนาะค่ะ มันขึ้นอยู่กับบุญกุศลของพี่น้องเนาะค่ะ บุญบ่มีไผเฮ็ดแทนเฮาได้ บารมีบ่มีไผปฏิบัติแทนเฮาได้ กรรมบ่มีไผสร้างแทนเฮาได้เนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โตเฮาเนาะค่ะพี่น้อง คนที่จะพาพี่น้องไปจากความทุกข์หรือว่าความจนก็คือโตพี่น้องเองเนาะค่ะ ต่อให้อาจารย์ 10 20 หรือว่าเป็นร้อยๆ อาจารย์มาให้หวย ถ้าดวงเจ้าบ่มีเจ้าก็บ่ถืก เชื่อจั่งซั้นเนาะพี่น้อง ถ้าอยากชีวิตดีขึ้นง่ายๆ ค่ะ เจี๊ยบบอกเสมอ ทำบุญค่ะ ที่สำคัญคือศีลห้าค่ะพี่น้อง ศีลห้านี่เฮ็ดให้ชีวิตเปลี่ยนแน่นอน สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ถือได้เนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ทุกๆ เดือนเนาะค่ะ หลังวันที่ 16 เนาะค่ะพี่น้อง เฮาจะมาสวดมนต์เจริญภาวนาแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเนาะค่ะ เป็นเวลา 9 คืนเนาะค่ะ ผู้ใดติดตามเจี๊ยบก็น่าสิฮู้ดี สำหรับพี่น้องผู้ใดอยากลองเบิ่งว่าการที่เฮาสวดมนต์เจริญภาวนาเนาะค่ะ เป็นเวลา 9 มื้อ 9 คืน มันเฮ็ดให้ชีวิตเฮาดีขึ้น มีทางออกบ่ ถ้าอยากลองเบิ่งก็สามารถเริ่มกับเจี๊ยบได้เนาะค่ะ แต่จะเป็นวันที่ 16 มิถุนาเนาะค่ะ มื้อหวยออกเนาะค่ะพี่น้อง งวดหน้าจะเริ่ม 16 มิถุนา มื้อหวยออกเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดเนาะค่ะ มีคอมเมนต์มาว่าให้ข้อยเนาะค่ะ ว่าให้ข้อยว่าทำเป็นแบบรู้ดีเนาะค่ะ คันฮู้ว่าเลขออกปานนั้น คือบ่ซื้อเองเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ว่าเขาเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งข้อยก็คิดว่าเจ้าก็เอาเลขข้อยไปซื้ออยู่ดีเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบบ่แม่นผู้หยั่งรู้ เจี๊ยบให้หวยมา 14 งวด เข้า 13 งวด ความศรัทธาของเจี๊ยบเนาะค่ะ ก็คือบุญกุศลที่เจี๊ยบได้สร้าง บารมีที่เจี๊ยบได้นั่งกรรมฐาน แผ่เมตตาให้ดวงจิตดวงวิญญาณเนาะค่ะพี่น้อง คือเฮาบ่จำเป็นต้องแผ่เมตตาให้ดวงจิตดวงวิญญาณที่เฮารู้จักเนาะค่ะ แผ่ได้ทุกๆ ดวงจิตเนาะค่ะ ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว ยิ่งเป็นบุญมหาศาลเลยเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้ใดที่ข้อยเว้าไปแล้วบ่เข้าใจก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ข้อยบ่ได้มาหากินตามความเชื่อของพี่น้องเนาะ ก็คอมเมนต์ต่างๆ นานาเนาะพี่น้อง อยู่บนโลกออนไลน์คุมื้อนี้ก็เริ่มแบบชินแล้วล่ะพี่น้อง ก็ปล่อยเขาไปเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็อยู่แต่เฮา แต่เจี๊ยบอยากบอกว่าการที่คนเฮาเอาเวลามายุ่งกับชีวิตคนอื่นหลายมันบ่ดีพี่น้อง เอาเวลาที่ไปยุ่งหรือว่าคอมเมนต์คนอื่นเนาะ ไปพัฒนาชีวิตเจ้าของให้แบบให้มันสูงๆ ขึ้นกว่าเขาดีกว่าเนาะพี่น้อง มื้อวานคือกัน จอดรถอยู่ก็มีรถมาถอยชนเนาะพี่น้อง ใส่เสื้อเบอร์ 98 ก็ยังออก 98 ดวงคนมันสิถืก บางคนก็ว่าดวงเขามีมาทางนี้ ก่อนที่เจี๊ยบจะมีดวงในการ เสี่ยงโชคลาภเนาะพี่น้อง เจี๊ยบก็ปฏิบัติแล้วก็ทำบุญมาเป็นระยะเวลาเกือบ 8 ปี 8 ปีเต็มก็ได้พี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ บ่แม่นว่าทำบุญปุ๊บอยากถืกเลขปั๊บ มันก็บ่ใช่เนาะค่ะพี่น้อง มันต้องค่อยๆ ทำ ค่อยๆ เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง ที่สำคัญผู้ใดอยากเปลี่ยนดวงอีหลี หรืออยากเปลี่ยนชีวิตอีหลีเนาะค่ะ นั่งกรรมฐาน แผ่เมตตาเนาะค่ะ สำคัญที่สุดก็คือศีลห้าค่ะ ถือได้เปลี่ยนแน่นอนชีวิต ถ้าเจ้าเฮ็ดตามข้อยเว้า ถือศีลห้าได้ ถ้าชีวิตบ่ดีขึ้นกะ ภาษาบ้านข้อยก็คือเหยียบขี้มาทาปากข้อยเนาะค่ะพี่น้อง อีกคอมเมนต์หนึ่งเด้อ ที่ข้อยบ่มักที่สุดกะ อิหยังเกาะ เทวดาหรือว่าบอกให้ข้อย เกลียดที่สุดคือบอกให้ข้อยไปตั้งสำนัก ข้อยเว้าหลายครั้งหลายรอบแล้ว ว่าข้อยบ่แม่นร่างทรง บ่ได้อยากเป็นหยัง ถ้าอยากบอกข้อยไปตั้งสำนัก เจ้าไปตั้งเองซะ แล้วก็ชวนญาติพี่น้องเจ้าเนาะ ไปตั้งสำนัก มื้ออื่นค่ะ เลขปู่สมิงกับเลขปู่องค์ดำมาแน่นอนค่ะพี่น้อง เจี๊ยบจุดให้อย่างแน่นอนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตัวที่สองเนาะค่ะพี่น้องที่จะให้ มี 9 ก็ต้องมี 6 เนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เขียนแป๊บหนึ่ง มันจะหลุดมาเทื่อละโตเนาะ ก็ให้พี่น้องแคปไว้เนาะค่ะ แนวทางลอตเตอรี่รัฐบาลเนาะค่ะพี่น้อง 36 39 69 ค่ะ เดี๋ยวสามโตจะออกมาถ่ายคลิปเนาะค่ะ เว้าไปนำเนาะพี่น้อง คิดออกก็เขียนไปนำเนาะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เจี๊ยบอยากบอกว่าบารมีท่านปู่องค์ดำเนาะค่ะพี่น้อง มาก มากล้นจริงๆ เนาะค่ะ สำหรับท่านปู่องค์ดำแห่งเขาชมพูเนาะ ก็อย่าลืมว่าท่านปู่ให้หวย ให้โชคให้ลาภคนที่ติดตามเจี๊ยบมานับครั้งบ่ถ้วนเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เพิ่งติดตามเนาะค่ะพี่น้อง ก็น่าสิฮู้ดีเนาะค่ะ ว่าเจี๊ยบจะเป็นคนค่อนข้างที่เว้าตรง บางเทื่อคำเว้าวาจาที่เจี๊ยบเว้าไปอาจจะบ่เข้าหูพี่น้อง เจี๊ยบก็ขออภัยเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เว้าติดๆ ขัดๆ แหน่ เพราะว่าเจี๊ยบไปเฮ็ดงานมาก็เมื่อยเติบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปตากฝนมาก็เสียงก็อาจสิเป็นเพี้ยนแหน่เนาะค่ะ ก็บ่ฮู้สิเว้าหยังกับหมู่เจ้าเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็น เอาไปสามโตซะพี่น้อง อันนี้คือสามโตเนาะ เมื่อกี้กลับให้แล้ว ฮักกันแพงกันไว้ค่ะ อย่าซังกันเถาะคนเฮา เดี๋ยวมันก็ตายห่ากันเบิดล่ะ เจี๊ยบว่า จิตเมตตาค่ะ ให้กัน สังคมแล้วก็โลกเฮามันสิเป็นตาอยู่แฮงพี่น้อง อันนี้เลขเนาะ เมื่อกี้กลับให้แล้ว นี่จะเป็นสามโตเนาะค่ะพี่น้อง เลขฝันเจี๊ยบ เลขที่ท่านปู่ให้มาเนาะค่ะ อันนี้คือสามโตเนาะค่ะพี่น้อง ลองไปซื้อเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเจี๊ยบให้ตอนมื้อหวยออกก็ย้านพี่น้องหาซื้อบ่ทันเนาะค่ะพี่น้อง 369 ค่ะ อันนี้คือสามโตเนาะค่ะ บ่แม่นว่าจะให้งวดสุดท้ายเนาะพี่น้อง แค่บอกว่าจะบ่มาเขียนสรุปผลหวยให้แบบนี้ล่ะเนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ 639 ย้ำให้อีกรอบเนาะ ค่ะ ก็บ่มีหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากพี่น้องติดตามคลิปต่างๆ เนาะค่ะ ที่เจี๊ยบลงเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เมื่อยเนาะค่ะพี่น้อง ก็มื้ออื่นจะบวงสรวงปู่องค์ดำ ก็จะมาให้ตัวเลขนำโชคนำลาภให้พี่น้อง ก็ขอให้เลขเข้ามาสามโตบนล่าง เหมือนงวดที่ผ่านๆ มางวดเมื่อกี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็สิมีเลขปู่องค์ดำมื้ออื่น แล้วก็เลขปู่สมิงเนาะค่ะ ส่วนมากปู่สมิงกับปู่องค์ดำเพิ่นจะให้แนวทางโชคลาภไปในทิศทางเดียวกันอย่างแน่นอนเนาะค่ะ ก็ฝากพี่น้องกดติดตามไว้เนาะค่ะ เพราะว่าบางเทื่อเลขก็อาจสิคลาดเคลื่อนเนาะค่ะ มื้อหวยออกเจี๊ยบจะมาสรุปผลหวยให้อีกที ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง เจี๊ยบก็จะบ่มาอัดคลิปอีหยังเนาะค่ะ ก็บางทีก็อาจจะอัดคลิปยืนยันว่าเป็นเลขท่านปู่องค์ดำเหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ถ้าข่อยเป็นหยังข่อยเว้ามีเว้าก็บ่มีเสียง เว้าก็บ่ออก สงสัยข่อยจะไข้หนักแล้วล่ะมื้ออื่น ไปปีนเขาขอโชคขอลาภให้หมู่เจ้าได้บ่บุมื้ออื่น ค่ะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกๆ คนเนาะค่ะ มีโชค มีลาภเนาะค่ะ ประจำวันที่ 1 มิถุนาที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดเกิดวันจันทร์เนาะค่ะ เจี๊ยบกะให้ระวังแน่เนาะค่ะ มื้ออื่นเนาะ ผู้ใดเกิดวันจันทร์ให้ระแวดระวังหรือระมัดระวังในการใช้ชีวิตแน่เนาะค่ะ มื้ออื่นผู้ใดเกิดวันจันทร์เนาะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง